สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ จากศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัด วันนี้นะคะ กิ๊กก็จะมาพูดถึงคำถามที่มักจะถามกันเข้ามาบ่อยๆนะคะ ว่าการกายภาพบำบัดในผู้ป่วยอัมพฤกษ์หรืออัมพาตครึ่งซีกทำยังไงบ้าง และมีอะไรบ้าง วันนี้กิ๊กก็จะมาตอบคำถามให้ทุกคนฟังกันนะคะ เมื่อเส้นเลือดในสมองของเราเนี่ยเกิดภาวะตีบหรือแตกขึ้นมา ก็จะทำให้ร่างกายซีกใดซีกหนึ่งของเรานะคะอ่อนแรงลง หรือที่เรารู้จักกันอย่างดีนะคะ ว่าอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกซึ่งเมื่อร่างกายข้างใดข้างหนึ่งของเราอ่อนแรงลงนะคะ ก็จะทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็จะกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันของตัวผู้ป่วยเอง และคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งการกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะมีบทบาทสำคัญนะคะสำหรับการฟื้นฟูนะคะในผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ในระยะเริ่มแรกเลยนะคะ ที่พักฟื้นในโรงพยาบาลจนถึงระยะที่กลับมาพักฟื้นรักษาตัวต่อที่บ้าน เพราะว่าการกายภาพบำบัดนะคะ เราจะเน้นนะคะเพื่อกระตุ้นให้สมองส่วนที่ยังไม่เสียหายหรือยังไม่ตายเนี่ยนะคะ กลับมาทำงานแทนสมองส่วนที่ตายไปแล้ว เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้ใกล้เคียงปกติค่ะ ซึ่งหากผู้ป่วยเนี่ยนะคะปล่อยปละละเลยนะคะ ไม่ยอมทำกายภาพบำบัด หรือว่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเคลื่อนไหวอย่างผิดวิธีไปนะคะ ก็จะส่งผลให้หนึ่งเลยเนี่ยเราจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดความพิการได้นะคะ และอันที่สองก็คือหากผู้ป่วยปล่อยปละละเลยให้เคลื่อนไหวอย่างผิดๆเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อโครงสร้างของร่างกาย ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ ก็จะยิ่งยากต่อการแก้ไขนะคะ หรือว่าแก้ไขไม่ได้เลย โดยโปรแกรมกายภาพบำบัดเนี่ยนะคะ โดยมากแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่การออกกำลังเพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ และปรับสมดุลของกล้ามเนื้อ เพิ่มความสามารถในการทรงตัวนะคะ เพิ่มความสามารถในการควบคุมการเคลื่อนไหวนะคะ ของตัวผู้ป่วยเอง โดยตัวโปรแกรมเนี่ยนะคะ ก็จะอิงไปกับกิจวัตรประจำวันนะคะ ที่เราใช้ซึ่งในวันนี้นะคะ กิ๊กก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ โปรแกรมการกายภาพบำบัดในผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกที่กิ๊กใช้ในคลินิกของกิ๊กเองนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยก็คือการออกกำลังเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ที่อ่อนแรงลง ลำดับที่สองนะคะ ก็คือการฝึกกระตุ้นให้ผู้ป่วยลงน้ำหนักในข้างที่อ่อนแรงให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยที่กำลังอยู่ในภาวะเกร็งนะคะ เพราะว่าการลงน้ำหนักที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยลดเกร็งลงได้ โดยเฉพาะในท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเท้าเกร็ง ข้อเท้าตะแคงนะคะ หรือว่าเดินแล้วเนี่ยปลายเท้าตกไม่กระดกขึ้นนะคะ การลงน้ำหนักที่ถูกต้องเนี่ยก็จะกระตุ้นฟื้นฟูก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ การลงน้ำหนักที่ถูกต้องแล้วนะคะ นอกจากจะเป็นการผ่อนคลายเพื่อลดเกร็งแล้วนะคะ ยังจะเพิ่มความสามารถในการทรงตัว เพิ่มความสามารถในการควบคุมการเคลื่อนไหวนะคะ ในขณะที่ผู้ป่วยเนี่ยทำกิจวัตรประจำวันได้ และอันที่สามนะคะก็คือเราจะมีการฝึกนะคะให้ผู้ป่วยเนี่ยได้เรียนรู้การใช้ร่างกายด้านที่อ่อนแรงนะคะ ฝึกทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งเราจะอ้างอิงนะคะกับกิจวัตรประจำวันของตัวผู้ป่วยเอง แล้วเราก็จะมีการใช้นะคะไฟฟ้ากระตุ้นนะคะ เพื่อเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง และจะมีการใช้เครื่องมือก็คือตัว Hand Function Rehabilitation Training นะคะ ในการฟื้นฟูการทำงานของมือแล้วก็นิ้วมือค่ะ แล้วก็ในคลินิกของเรานะคะ ยังมีการฝึกออกกำลังกล้ามเนื้อใบหน้า ฝึกออกกำลังกล้ามเนื้อที่ใช้ในการควบคุมลมหายใจนะคะ เพื่อแก้ปัญหาสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการออกเสียงพูดไม่ชัดนะคะ ยังไม่ค่อยจะมีแรงในการออกเสียง ก็นี่จะเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับโปรแกรมนะคะในการกายภาพบำบัดในผู้ป่วยอัมพฤกษ์หรืออัมพาตครึ่งซีกโดยในช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นต้องได้ครบทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ซึ่งท่านไหนจะได้อะไรบ้างเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความสามารถนะคะของกล้ามเนื้อของแต่ละคนเป็นหลักเลย ในปัจจุบันนะคะเราก็จะพบแล้วไม่ว่าผู้ป่วยจะเป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์ครึ่งซีกมานานแค่ไหน เป็นมานานแล้ว สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี หรือว่านานกว่านั้นนะคะ ขอแค่ผู้ป่วยเนี่ยมีความตั้งใจหมั่นทำกายภาพนะคะ ผู้ป่วยก็ยังจะสามารถนะคะ กลับมาทำกิจวัตรประจำวัน หรือว่ากลับมาเดินได้ดีขึ้นนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ก็จะรบกวนทุกท่านกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดแชร์ในเพจศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดและใน YouTube นะคะ อยากให้กิ๊กพูดนะคะ ถึงเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ทางเพจ Facebook ศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ